สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายเอาบัดนี้คลิปกินข้าวปุ้นได้บัดนี้เอาหนึ่งสองสาม
โพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะ
เอามาเลยเอามาเลย เฮ้
จวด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 
นี่หยังนี่แม่ วันหยังมันคือแดงใจควายแท้
โอ้หมู่บ้านวันอาทิตย์เนาะมื้อนี้คือแบบว่าเฮาย้อนหลังไหม
ครับ
เฮาย้อนหลังเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินหลังจากที่ว่าคุณแม่สุภาพหมานหมานบ่ได้หลายดอกพี่น้องได้แตะคาพ่อได้ค่ามาค่าผู้นี่ล่ะ <laughs> เออค่าข้าวปุ้นเนาะพ่อได้มาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเฮาเนาะค่ะเนาะหมู่14เนาะแต่บาก็บ่มาดอกเมิดดอกหมู่14ก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะจ้า
ครับ
เอาอิ่มไปนี่อิ่มเบิดสุกคนไป
อิ่มแล้ว
โอ้เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งเวลาคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีสัมภาษณ์ไปทีละคน อันนี้เป็นเพื่อนสาว
เพื่อนสาว
ค่ะเพื่อนสาวสวัสดีค่ะ แม่
บอกชื่อนะจ้า
แม่แตนแม่สมพิษคำภาบุตรค่ะ
อันนี้เป็นเพื่อนสาว
เออ
มีบุญมีท่านมีการมีงานขาดเราบ่ได้ค่ะพี่น้อง ต้องมีแม่สมพิษจังสิเป็นบุญค่ะ ต่อไปได้บัดนี้
ผู้ช่วยชื่อได้เลย
ผู้ช่วยสุวรรณาศิลาสิโคน อันนี้คือเป็นผู้ช่วยค่ะหลานสาวหลานสาวพอกันสูงอ่ะล่ะแล้วเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นผู้ช่วยของผู้ใหญ่บ้านมนัสไซจ้าบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเดินทางตัวกินแล้วสิเดินทางแม่นบ่
จ้า
สิไปไสก่อน
ปลาจีนจ้าปลาจีนบุรี
ปราจีนบุรีไปทำภารกิจพะนะพี่น้อง เอาให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสุขๆมันๆลำๆรวยๆหลานสาวก็ได้ นั่นเด้ อันซื้อว่าจังไหนก็ค่ะ
อ้อยจ้า
น้องอ้อย แม่อ้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นหลานไผ่ค่ะพี่น้อง หลานไผ่กับหมู่14กินน้ำกันนี่แหละมีหยังกันนั่งกับสิมาเฮ็ดซอยยาก็คือเอิ่นว่ายาเนาะยาสุภาพ เรากับมาซอยสู่อันสู่ยางสู่กินน้ำกันอยู่นี่กินสุกินดิบน้ำกันตลอดไปค่ะ เอาขอบคุณหลายๆแล้วก็หลานสาวต่อไปคนต่อไป
ดีจ้า
เออ อันนี้คือ
หลานไผ่
หลานไผ่เราซื้อว่าหยังก่อน
คือปุ๋ย
ซื้อว่าปุ๋ยเนาะปุ๋ยหมักคือปุ๋ยหยังเนี่ย
ปุ๋ยแท้แน่นอนปุ๋ยแท้แน่นอน
อันนี้ก็ร้านไผ่ค่ะพี่น้องร้านไผ่เวลาเป็นบุญเป็นท่านย่ำกินย่ำอยากอันนั้นอันนี้กินสิ้นตอนหนาปลาตอนใหญ่มีหยังไว้กินน้ำยาคือเก่าเพราะว่าอยู่ใกล้กันค่ะ แล้วคนต่อไปล่ะคะคุณแม่สวัสดีจ้า
ค่ะ
อันแม่หยังก็ค่ะนี่
แม่บุญยั่งจ้า
บุญยางมูลโพ
จ้า
แล้วก็แม่เขียวบ้องเล็บเขียวป่ะค่ะ
แม่นจ้า
ที่ตัวยงเลยนะ
ปาด FC ขนาดแท้เลยเด้
เราบอกที่
เอาบอกไม้กันนะพี่
สโลแกนคุณแม่
เอาสโลแกนคุณแม่สุภาพบ้างไหนก่อนบ้าผู้เดียวเด้
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนามาลงมาลง
แล้วก็เอาวางสิแม่พี่เอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ
เป็นไง
เอามาไหมเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ เอาคนต่อไปค่ะ
นี่
อันนั้นนะอันนั้นแม่ยังก่อน
ประจำ
แม่แตนแม่แตน
FC เขาเจ้าหูอยู่เจ้า
โอ้เขาเจ้าหูจักอยู่ติ
จักอยู่
โอ้โอ้โอ้อันนั้นหลานสาวก็คือ
หลายหูจัก
เล่าเป็นอดีตของอันแฟนพ่อใหญ่ยิ้ม อดีตแฟนพ่อใหญ่ยิ้ม
ตอนนี้อดูดไปแล้ว
เพราะว่าหยังว่าติ สมัยพ่อใหญ่ยิ้มเรามาอยู่นี่เราเป็นมาเป็นพระเอกช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพเราก็สิไปมักผู้นี้เลย แต่ว่าผู้นี้ก็เลยบ่สนก็เลยเลิกลากันไปก็ถือว่าธรรมดาชีวิตเป็นอดีตไปซะเนาะอันนี้แม่แตนแม่แตนน่ะคือว่าหยังก็ซื้ออีหลีซะหยัง อมรคำพาบุตรพนหลานสาวคือกันค่ะพี่น้องอยู่หมู่14คือกันมีหยังก็มากินสู้กินดิบน้ำกันนี่ล่ะ อันนั้นน้องน้อยน้อย อันนี้เด้อันนี้เด้นี่ อันนี้เด้ไผค่ะนี่
อันนี้นายชัยยานามวงศา
เป็นจังไหนกันค่ะ
เป็นหลานไส้พยาการ
โอ้หลานไส้พ่อแย่กันโอ้หลานไส้หมายถึงว่า เพิ่นกับมีหยังเพิ่นกับมากินซุปกินดิบอยู่นี่ พี่ไส้ของผู้นี้เนาะโอ้พี่ไส้ของอัน สุวรรณาศิลาสิโคน ค่ะ
มาแล้ว
โอ้เอา
อันนั้นผู้นั้นไผซะ ผู้นั้นไผซะนะ
เอาเล่าซื้อบาใช่ย่าแล้วเป็นผู้รับเหมา
อันผู้นั้นไหมยางมาอยู่ผู้นั้น
ป้าอำนาจมาแม่ นี่หยังไงน่ะ
ไปว่าไงเนี่ย
โอ้ยาอยู่ไสบัดนี้ก้อนลูกไผ่อยู่ไสบัดนี้
มาเลยละอำนาจมาก
เอา อันนี้ก็คือเป็นหลานไส้เพิ่นเป็นผู้รับเหมาจักหน่อยก็สิไปแม่นบ่ไปมื้อนี้
มื่น
โอ้ไปมื้ออื่น
สะพาน
เพิ่นก็สิไปเป็นผู้รับเหมาสะพานเพิ่นก็สิไปทำภารกิจเนาะ
ครับแมนแมนแม
คือธุรกิจของเราเฮาบ่ไปก็บ่มีอยู่มีกินมีใส่เฮาก็ต้องไป
เป็นสะพานข้ามแม่น้ำ
ไปเพื่อธุรกิจเพื่ออาชีพเพื่อครอบครัว
แมนครับ
คันว่าไปหาก็บ่ได้อยู่ได้กินเอาให้หลานไส้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อใส่ยาก็ได้ ลำลำรวยๆสุขๆหมานๆสุขๆทุกคน
ครับ
ต่อมาก็
น่าจะรู้กันอยู่
ลุงตู่ อันนี้ไม่ใช่ลุงตู่นายกนะคะอันนี้ลุงตู่ป้าหน่อยค่ะลุงตู่ป้าหน่อยจ้า อันเด็กสกลคนบ้านมินเด้อขับเด้อ เด้อขับเด้อ ลุงตู่ป้าหน่อยเอาซ้ำนี่แหละกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็อิ่มแล้วขอบคุณบัดนี้
ขอบคุณ
บัดนี้แม่สุภากับหลังจากที่อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็สิจวดจาดฟาดบึ้มนี่บัดนี้จวดจาดฟาดบึ้มหยังวะติ
ไม่หยังตัวจานพันดุ
อ้าว กะสิแจกทิปตัว
ฮะ
แจกทิป แจก
มีติ๊บอีก
เออ แจกทิปเอาคนละ200 บาท สวด
ยิ่งให้ยิ่งได้
เอาเขาคือบ่มีกันหน่อย อ๋อสองคนสองคนหนึ่งสอง
3 4 5ไปเลย
ห้าคน ห้าคน อันนี้
ไอ้มินนั่นน่ะ
จะต้องเว้าได้ ต้องเว้าได้ต้องเว้าให้ได้นะ นี่ของแม่นะ
อันนี้สองสี่ห้า เออ ห้าคนเนาะ ห้าคน เอ้า ห้าคนเนาะแม่
ต้องบอกสโลแกนนำ
ให้เฒ่าเขียวน้ำเลย
เออ เป็นแล้วก็แม่เขียวน้ำเด้อแม่เขียวน้ำเด้อ
แม่
ค่ะ
ต้องบอกสโลแกนนำด้วยแม่
ไม่ มีห้าคนพอดี
แม่
ห้าคนพอดี
ก่อนรับ ก่อนรับต้องบอกสโลแกนนำบอกสโลแกนนำ
โอ้ยแม่ป้าข่อยมาแล้วแม่ป้าข่อยมาแล้วสวดๆให้เราแน่เอาเสือให้เราแน่เสืออยู่ใส่
ต้องให้เราบอกกันเนาะ
บ่แล้วบอกว่าเป็น
ต้องให้เราเว้า
เอาแม่ป้าแม่ป้าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวแม่ป้า
แม่สารมาดีครับ เอาเบาด้วยครับสโลแกนแม่สุภาพสโลแกนแม่สุภาพว่าจังไหนโพดโพดจังไหน
แม่ป้าประสานสายอยู่ต้องหัวจะมา
โพดโพด
วันนี้สิให้แม่ป้าเว้าว่าโพด
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ มาโลดเถาะมาโลดเถาะ
เดี๋ยวให้ใช้เสือกัน
ใส่เสือกันอยู่แล้วเหมือนร่างขาว
แม่แม่ลุง
หาที่เขียวบ่อันนี้จากไอ้นี่ไปตั้งหากจากไอ้นี่เนาะไอ้เก๋ไอ้แกมาเอา
มารับค่ะมารับค่ะ
นี่ครับพี่น้องมวลซืนโพดแซวครับ
มุเจ้าหาหอนี้แล้วหานี้เขียวอันนี้ไป
อันนี้ไปแจกไปแล้วก็อวยพรขึ้นมาให้แม่สุภาพได้หลายกว่าเก่าเด้อ
นั้นหวานเนี่ยได้หลายกว่าเก่า
บัดนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 อันนี้ให้คุณป้าหน่อย
หน่อยหน่อยรับเลยหน่อย
ค่ะเอาแจกไปเลยค่ะ
เลยรับเลยไปเนี่ย
1 2 3 4 5 เป็นไงครับพยาบาล
มาอยู่
คุณแม่ข่อยมีความสุขว่าสุดยอดเลยนะ
เราเห็ดไปให้เราเห็ดเรามีความสุขเราเสียอย่าง
แม่
เลยความถูกต้อง
เพิ่นสิสอนตลอดนะยิ่งให้ยิ่งได้เพิ่นว่า
แมนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันนี้ก็มีแต่ลูกหลาน
แม่นครับ
มีแต่ญาติมิตรที่อยู่บ้านด้วยกันไม่ไปไหนนะเขาไม่ได้มันไม่ได้ไปใช้ตระกูลน้ำมุสาไปเลยลูกพ่อลุงลูกแม่ป้า แล้วก็ลูกหลานก็มีแต่อันเดียวกันหมดเลยมีแต่ตะวงตระกูลหมดบ้านก็อยู่ในพื้นที่ระยะห่างกันก็100 เมตร50 เมตรจน
นี่ก็เสียครับนี่ก็เสียครับ
แล้วก็เก็บไว้ก่อน
นี่ครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวจังแลกก็ได้ เดี๋ยว
มีหยังจักแนวยางมาแต่ตัว
เอา
เอามา
ไป ไป ไป
นี่ครับพี่น้อง
เอาหน่อยแถมนะ
เอาแม่ แม่
ผักเยอะแยะไหม เอาผักอีกแม่
มาบัดนี้
ใส่ถุงพลาสติกไป
แม่
เอาพี่น้อง บาดนี้คลิปนี้สิปิดแล้วเด้บาดนี้ เพราะว่าอิ่มทุกคนก็กินน้ำ อิ่มหนำสำราญแล้วกะแม่สุภาพก็แจกค่าขนมข้าวต้มไปแล้ว บัดนี้แม่สุภาพก็สิปิดคลิปไว้ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
อย่าว่าผิด
เอา
เอาว่าหันได้ให้ลูกชายบ่ขอ 200
ให้ตัว ให้ตัว เดี๋ยวเขาไปแลกอยู่
โอ้ บ่แม่น 200 ก็สิซื้อน้ำซื้อพี่น้อง สู้พี่น้องกินเอาละ
ค่ะ บ่เป็นหยัง
เอิ้นกันมา เอิ้นกันมา เอิ้นกันมา
เอามาเนี่ย เอาแม่ป้าคอยอยู่ไส แม่ป้าคอยอยู่
เอามา มา มา เดี๋ยว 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 เอาให้เดี๋ยวไปอยู่ไว้วันขึ้นมานี่
เอา สิปิดคลิปแล้ว สิปิดคลิปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านพาอวยพร
ผู้ใหญ่บ้านนี่นะเป็นผู้อวยพร
เอาผู้ใหญ่บ้านอวยพร
ตัวแทนของคุณแม่ คุณป้า พี่น้อง แล้วก็ตัวแทนของคุณลุง
เออ
ทุกคนล่ะเป็นตัวแทน ถือว่า
เออ เอา
ในนามนะครับ วงตระกูลมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่สุภาพที่
ค่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็ขนมจีนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน แล้วก็มีน้ำใจให้กับพี่น้องเนาะ ให้กับลูกหลานพี่น้อง แล้วก็ญาติๆ ก็ให้ได้มีความสุข แม่ก็จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง แม่ก็ให้สุขภาพแข็งแรง ตุ้มลูกตุ้มหลาน ตุ้มพี่ตุ้มน้องตลอดไปคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
ขอให้แม่
ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป
เอา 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 โอ้โห โอ้โห
เอา สาธุ
โอ้
เอา เอาหนึ่ง สอง
สอง สาม
เอามาโลด เอามาโลด